สวัสดีครับ วันนี้สายบินได้มีโอกาสมารีวิวงานให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับผมสำหรับลูกค้า ใหม่นะครับผมก็ขอบคุณที่ลองเปิดใจทางค่ายเรานะครับผม ก็ มา รับชมรับฟังกันแบบคร่าวๆส่วนเทคนิคการใช้สายบินก็แจ้งไปหลังไมค์แล้วนะครับผม ก็มาเทสเสียงลองฟังรับชมกันแบบคร่าวๆท่านไหนที่สั่งเสียงน้อยผมก็จัดหนักจัดเต็มให้เรื่องเสียงนะครับผมก็มีลูกเล่นเยอะนะครับผมก็ที่มาให้ชมเนี่ยก็แบบสุ่มเล่นแค่แบบเอาไป พอเป็นน้ำจิ้มแบบคร่าวๆนะครับผม ส่วนรุ่น ลำโพง สี่สิบแปด วัตต์เนี่ยกำลังขับมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงนะครับผม สามสิบแปด ก็ใช้ดีแล้วแต่พื้นที่นะครับผมก็บางท่านก็ พวกนี้มันกำลังขับเยอะมันจะดีกว่าลำโพงบลูทูธธรรมดาแน่นอนนะครับผมก็มารับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณที่ไว้ใจทางค่ายเรานะครับผมควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับผม ก็ รับชมกันแบบคร่าวๆนะครับผม ขออนุญาตหรี่เสียงลงก่อนนะครับผม ดังเกิน หมดไก่นะครับผมก็มีลูกเล่นเยอะครับผมไก่ผู้ไก่หนุ่มไก่เราเลือกใช้ได้นะครับผมดึงดูดความสนใจนะครับผม ส่วนไก่ตัวเมียก็ มีลูกเล่นเยอะ ลองดูบางไฟ บางไฟล์มันอาจจะช้านะครับผมก็ รอให้มันเล่นสักพักหนึ่งนะครับผม ส่วนไก่ตัวเมียก็ไล่ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับผมเลือกเล่นดูไก่หนุ่มไก่สาวไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมียไก่ แตกสาวก็มีนะครับผมเสียงแตกสาวเสียงออดเสียงอ้อนมีนะครับผม ก็ มีให้เล่นไม่ซ้ำนะครับผมดึงดูดความสนใจ มีทั้ง ก๋อยลากสั้นลากยาวกระตากสั้น ก็มีนะครับผมมีเยอะครับผมก็ไปลองเล่น เอาให้ชมกันแบบ เรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ ถ้าตัวไหนซ้ำก็สายบิน mix ขึ้นมาจะมีลูกเล่นนะครับในตัวนะครับผม แบบไม่ซ้ำจำเจนะครับผมมีลูกเล่นในตัวนะครับผม ถ้าอย่างงั้นผมผมขอสุ่มไป อ่า number หกสิบสามแล้วกันนะครับผมสุ่มไปนะครับผม number หกสาม ไปหมดนกกวักเลยนะครับผมที่เขาสั่งไว้นะครับผม กวักก็มีหลายกวักกวักผู้กวักเมียกวักหนุ่มกวักสาวนะครับผม มีลูกเล่นเยอะครับผม ก็ลองไปเล่นเล่นและ มีลูกเล่นเยอะนะครับผม ก็ ขอไปโหมดนกยีลุ่มเลยแล้วกันนะครับผมก็ number ที่ร้อยกว่านะครับผมร้อยยี่สิบสองแล้วกันนะครับผมสุ่มดู อ่าร้อยยี่สิบสอง ให้ชมกันแบบคร่าวๆนะครับผมก็หมวดพังพรนกคุ้มก็มีอีลุ่มก็มีแล้วแต่ตามสั่งนะครับผมก็ให้รับชมรับฟังกันแบบคร่าวๆพอเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนเรื่องเสียงก็จะหนักจัดเต็มให้แบบไม่ซ้ำจำเจลงแค่ห้าเสียงหกเสียงนี่มันน้ำจิ้มนะครับผมมันมีลูกเล่นไม่เยอะนะครับผมของสายบินนี่จัดหนักจัดเต็มให้เรื่องเสียงนะครับผม เอาไปเล่นให้จุใจเอาไปแล้วก็ใช้ดีก็บอกต่อแค่นั้นก็สายบินก็ดีใจแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สนใจก็ติดต่องานแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยขอบคุณครับ